เริ่มที่พ่อเสือแม่เสือ เสือเดินผ่านภูเขาจ้ะ เกิดพศสองห้าสี่หนึ่งอายุยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดพ่อเสือเด็ก เสือวัยกระต่ออ่ะใบไพ่ดีมากเลย วาสนาดีจังหวะดีเรื่องงานเรื่องเงินหรือมีคนช่วยเหลือ support เออต้นสัปดาห์มาดีเลยจ้ะ เวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันหมายพลังเรื่องงานหรือโอกาสเรื่องงานมันกำลังมานะ อาจจะมาจากตัวคุณเองหรือใคร support ก็ช่าง เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจจ้ะนะคะ สาวๆอาจจะต้องอ่อนหวานหน่อย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าดี โอ้ไพ่เศรษฐีมารอด้วยนะคะ บางคนมีคน support ช่วยเหลือบางคนเป็นจังหวะช่วงขาขึ้น แต่บางคนไม่ขาขึ้นอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่เดือดร้อนอะไรก็อย่าเพิ่งไปเดือดร้อนหรือหาเรื่องใส่ตัวนะ ถ้าชีวิตดีอยู่แล้วนะคะเนาะเงินก็รุ่งคนค้าขายให้ขยัน ตัวเอง อันเนี้ยไพ่ดวงดีมาก แต่มันเป็นไพ่ขี้เกียจด้วย หรือดื้อด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ดีนะ เออ ไพ่เนี่ยดวงดีวาสนาดี ไพ่เทพีโชค ไพ่ราชาโชคมาในดวงหมดเลยนะข้อที่หนึ่งตั้งใจโอกาสที่ได้ให้อดทน อย่าดื้อ พอมีใครมาเตือนให้ฟังหน่อย แต่คุณก็เป็นคนที่มุ่งมั่นด้วยเหมือนกัน ถ้ามุ่งมั่นเนี่ยหมายถึงความสุขและความสำเร็จ สาวๆอย่าขี้หึงขี้หวงมากเกินไป อย่าหวงแฟนอย่าหึงแฟนมากเกินไปอาจจะเกิดปัญหาหนุ่มๆก็ด้วยเหมือนกัน ความรักถามว่าดีไหมถือว่าดี ถ้าชีวิตครอบครัวดีดีอยู่แล้ว happy แต่สัปดาห์นี้บางทีอาจจะมีคนในครอบครัวบริวารหมาแมวอาจจะป่วยหรือไม่สบายเป็น step ปกติของชีวิตอะเนาะโสดมีโอกาสพบรัก แต่ถ้าเกิดโสดแล้วมีความสุขดีกับครอบครัวพ่อแม่ให้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะ ใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีไม่ต้องรีบหรอกเรื่องของความรักน่ะเนาะเออไพ่ดีมีโชคด้วยไพ่เศรษฐีไพ่ราชาโชคไพ่เทพีโชคมาบางทีถ้าไม่ใช่ดวงคุณแล้วคุณฟังอยู่คุณพิมพ์รับดวงนะซึมซับบรรยากาศไพ่เข้าไปขอให้ฉันเจอแต่เรื่องดีๆเนาะนะคะติดขัดมีปัญหาจะมีคนช่วยเหลือสัปดาห์นี้ไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่บรรยากาศการทำงานมันก็จะเอื่อยๆเฉยๆอาจจะช้าอาจจะเลื่อนอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจแต่ยอดขายสัปดาห์นี้จะอืดหน่อยนะคุณก็ต้องฟิตคุณก็ต้องขยันนะคะเงินจะได้เข้าตั้งแต่ต้นสัปดาห์เพราะว่าจังหวะช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีจะติดต่อกับใครก็ตามคนใหญ่คนโตเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่จะแฟนจะอะไรอย่างนี้รู้จักพูดรู้จักเจรจาเตรียมข้อมูลไปให้พร้อมยิ้มแย้มแจ่มใสสัปดาห์นี้บรรเจิดบรรเจิดเลยจ้ะใช้คำว่าบรรเจิดเนาะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวนัดใครแล้วเขาจะเลื่อนโดยเฉพาะนัดรับเงินหรือนัดนัดรับเงินนัดให้เงินบางทีเราก็แอบเลื่อนด้วยเหมือนกันเออแต่บางทีในนี้มันขึ้นมาเลยว่าถ้ามีอ่ะจ่ายไวนะคะอ่ะไพ่ดีดีตามนั้นชอบทรงผมนี้เข้ากับใบหน้ามากใช่พี่หวานก็ชอบมากแต่มันไม่แต่ถ้าตามวัยนี่มันไม่ค่อยเหมาะมันเหมาะกับการไปทำให้เด็กๆกับลูกๆ <laughs> แต่ชอบนะคะเออแต่ชอบเพราะมันดูเด็กอันนี้เข้าข้างตัวเองนะนะคะเห็นไม่ได้สัปดาห์นี้ระวังน้ำหนักขึ้นหน่อยนะจ๊ะมาต่อนะคุณที่เกิดพศสองห้าสองเก้าอายุสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าเสืออยู่ในป่าจ้ะ อ่าประตูงานเปิดได้ขับข่าวดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ช่วงนี้จะดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินใส่ใจเรื่องผิวแล้วก็ดูหน้าเด็กกว่าวัยด้วยบางคนอ่ะเออนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าดีข่าวดีนะคะ ประตูเงินถามว่าเปิดไหมเปิดแต่ว่าสัปดาห์นี้ระวังค่าปรับระวังโดนใบสั่ง บางคนจะมีดวงไปหาหมอนะหรือว่าเอ๊ะจะเจอตำรวจเพราะโดนใบสั่งหรือจะไปหาทนายก็ตามสเต็ปแล้วกัน เนาะพูดจาดีๆพูดจาน่ารักเนี่ยบางทีอาจจะไม่โดนใบสั่ง อ่าหรือไม่โดนค่าปรับก็ได้นะ ประตูรักปิดอ่าสัปดาห์นี้จะมีเรื่องเครียด น้อยน้อยอกน้อยใจคนที่เรารักก็ได้อาจจะกังวลใจเพราะสุขภาพเพราะเขาป่วยเพราะเราป่วยอาจจะกังวลใจเพราะต้องไปพูดคุยเจรจากับทนายความหรือมีปัญหากับใครสักคนเพราะโดนตำหนิก็ได้เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำก็จะเจอคนที่อาจจะกดดันทำให้เครียดหรือคุณอาจจะไม่สบายใจกับบริวารลูกน้องมีเรื่องเครียดแต่ไพ่ใบแรกดีให้ใจเย็นๆในนี้มันบอกเอาไว้เลยว่าข่าวดีมาตอนต้นอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจตอนท้ายๆปลายๆก็ให้เน้นที่เรื่องดีๆกันแล้วกันเนาะสัปดาห์นี้นะคะนะเด็กๆต้องใจเย็นๆหน่อยโสดอยากให้โสดไปก่อน นะคะ นะ ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไม่ค่อยดีอ่ะบางคนอาจจะป่วยหรือไม่สบายหรือนอนไม่หลับหรือกังวลใจเกี่ยวกับคนที่เรารักหรือเรื่องงานก็ได้แต่ว่าค่อยๆจัดการไปนะคะเนาะไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดหรอกไพ่ใบแรกของคุณยังดีอยู่ นะจ๊ะ มีใครจะไประวังอย่าไปทะเลาะอะไรกับใครนะ ถ้าเราทะเลาะอะไรกับใครหรือมีปัญหาอะไรก็ตามในช่วงนี้จะเป็นฝ่ายเราที่รู้สึกกังวลใจและเครียด เพราะฉะนั้นห้ามใช้อารมณ์นะคะนะมาต่อที่เสือยืนคุมเชิงจ้ะอายุห้าสิบย่างห้าสิบเอ็ดเกิดพศสองห้าหนึ่งห้าจ้ะ ประตูงานย้ายงานไหมเนี่ยประตูงานปิดประตูใจปิด แต่มันจริงๆประตูมันเปิดไหมข้างหลังอะแต่มันการแบบจบจากที่หนึ่งไปเริ่มอีกที่หนึ่งเนาะ สัปดาห์นี้ระวังสายตาหัวเข่า นะคะ นะอาจจะอึดอัดใจเรื่องงานนะแต่บางคนก็กำลังคิดในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่แต่บางคนก็กำลังคิดในเรื่องของการโยกย้ายงานแต่บางคนก็ตกงานอยู่นะในช่วงนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าตกงานพักงานลางานหรือพักฟื้นอะไรนะคะดูแลจิตใจตัวเองสักนิดนึงเนาะบางคนอาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นก็ได้ นะคะประตูเงินเปิดจ้ะ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจถ้ามีเรื่องเครียดมิตรภาพรอบข้างดีนะไพ่เมื่อกี้เป็นไพ่มิตรภาพ เออสัปดาห์นี้มีดวงต้องไปร้านขายยาเนาะหรือไปคลินิกแบบไหนอะคะตัวเองดูแลตัวเองหน่อยนะ ประตูรักก็ยังเปิดอยู่อ่ะสัปดาห์นี้ตกงานจะได้งานมีปัญหาเรื่องมิตรภาพมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือมีปัญหาเรื่องงานเดินทางไปพูดคุยเคลียร์ปัญหาได้จัดการได้แต่คุณก็ต้องอารมณ์เย็นๆด้วยนะเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยบางทีมันหมายถึงว่ายอมหักไม่ยอมงอ ใจร้อน ไม่เอาใครละตอนเนี้ย ไม่ไม่อดทนละตอนเนี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเนาะเพราะไพ่เราเสียเวลาไพ่เราเสียเนี่ย บางทีเราก็อาจจะทำให้บรรยากาศรอบข้างเสียหายหรือมีปัญหากับคนอื่นก็ได้เนาะถ้าตกงานเดี๋ยวได้งานถ้าใครรับงานเป็นจ็อบจ็อบเดี๋ยวมีงานเข้ามาเพิ่มอีกถ้าทำดีๆคนจะบอกต่อ นะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายใครจะเปลี่ยนย้ายงานเดินทางไกลเดินทางได้ มีปัญหางอนกับแฟนมีโอกาสปรับความเข้าใจกันแต่คุณก็ต้องยอมแฟนด้วยอย่าชวนทะเลาะบ่อยนะจ๊ะคนแดนไกลจะมาหาแต่ว่าถ้ารักใหม่ๆบางทีก็จะหึงหวงกันสักนิดนึงเนาะจูงมือกันไปเที่ยวดีกว่าเรื่องหึงหวงนะอ่านะคะนะหรือเอาขนมไปฝากจะมีคนเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์ด้วยนะแต่บางทีคุณก็อาจจะเข้าหาเขาด้วยผลประโยชน์ได้ด้วยเหมือนกันรวมๆดีจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเนาะระวังช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นิดนึง นะคะ เสือเดินผ่านป่าจ้ะเกิดพศสองห้าศูนย์ห้าอายุหกสิบสองย่างหกสิบสามท้องร้องอีกแล้ว นะคะประตูงานเปิดประตูใจเปิดคิดบวกคิดถึงการสร้างสร้างบ้านต่อเติมบ้านสร้างชื่อเสียงสร้างความสุขอยากจะทำนู่นให้ลูกให้นี่ให้ลูกให้เต้าบางทีอ่ะบางทีก็คิดถึงช่วงวัยเกษียณนะหกสิบแล้วเงินก้อนนี้เอาไปทำอะไรดีอ่าทำอะไรก็ให้มันเหลือเยอะๆนะ นะคะมันเป็นเรื่องของความฝันนะเนาะแต่ถ้าอยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองหรือทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วมีความสุขไปในนี้มันก็บอกว่าชื่อเสียงของคุณสร้างรายได้ให้ได้ด้วยเหมือนกัน นะคะประตูเงินปิดนะในนี้มันบอกว่ารอเงิน อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แต่รอเงิน หรือเงินมันอาจจะสะดุดหรือต้องเอาของเก่าเงินเก่ามาใช้เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ระวังเรื่องเงินเรื่องทองนิดนึงไม่เหมาะกับการลงทุนไม่เหมาะกับการให้ใครยืมเหมาะกับการเก็บ <laughs> เหมาะกับการศึกษาดูให้ดีสัปดาห์นี้จะมีคนเก่าคนเดิมมายืมเงินบ้าง นะคะคนค้าขายเนี่ยบางทีช่วงกลางสัปดาห์คือวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยยอดขายอาจจะนิ่งๆนิดนึง เนาะแต่ถ้าใครจะไปถือศีลไปวิปัสสนากรรมฐานอันนี้โอเคประตูรักเปิดจ้ะอ่ะได้ไพ่เปิดตู้เงินรอในทุนจะได้ในทุนได้คนช่วยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของถ้าติดขัดอะไรมีคนช่วยนะในนี้บอกเลยอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือใครก็ได้ เนาะ รอรักรอลูกเต้าก็จะได้ข่าวเรื่องเขาด้วยเหมือนกันแต่ช่วงนี้คุณจะหงุดหงิดง่ายนะ บางทีเรื่องเงินเรื่องทองก็ทำให้หงุดหงิดเออรอเงินจากใครเดี๋ยวได้จากคนนั้น แต่ถ้ากำลังคิดรอว่าเอ๊ะจะเอาเงินออกมาใช้ดีหรือเปล่าหรือให้ใครยืมดีไหมไม่ไม่ควรออกมาให้เขานะจ๊ะเออบอกกันแบบนี้เนาะสัปดาห์นี้ระวังสุขภาพนิดนึงระวังป่วยระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองโรคนิ่วโรคอะไรที่เกี่ยวกับพวกระบบน้ำอ่ะพวกตรงพวกไตอ่ะดูแลตัวเองสักนิดนึงโดยเฉพาะช่วงกลางสัปดาห์อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะจ๊ะรวมๆยังโอเคเนาะ โสดหลายๆคนนะโสดยังมีความสุขจะมีคนเข้าหานะ ไม่รู้ว่าจะมาเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ดูให้ดีแล้วกันนะคะสำหรับคนโสดเนาะ อืม คนมีคู่ถ้าอยู่กันแบบเพื่อนดีนะคะแต่บางทีมันก็จะมีฟิลเฉาๆเหงาๆหน่อยอาจจะมีงอนกันบ้างในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเอามาต่อ มาต่อที่เสือลงจากภูเขาจ้ะเกิดพศสองห้าห้าสามอายุสิบสี่ย่างสิบห้าและสองสี่เก้าสามอายุเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าจ้ะ สวัสดีค่ะคุณสมพงษ์นะคะประตูงานเปิดจากต้นสัปดาห์มาข่าวดีมารอเลย ข่าวดีมีความสุขแต่คนค้าขายมันก็ได้เรื่อยๆนะเออได้เรื่อยๆดีกว่าไม่ได้หวังก้อนใหญ่อาจจะยังไม่มาในช่วงต้นสัปดาห์บริหารจัดการโปรโมชั่นหรือเรื่องของการขายให้ดีประตูเงินเปิด ถ้าน้อยๆอยู่ว่าเอ๊ยยอดขายจะดีหรือไม่ดีสัปดาห์นี้เริ่มดีขึ้นแล้วตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์คือช่วงวันที่ยี่สิบเป็นต้นไป นะคะ ประตูรักเปิด นะคะสัปดาห์นี้พี่หวานจะบอกว่า เป็นสัปดาห์ที่ดีนะคะแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจคนนั้นคนนี้น้อยใจครอบครัวน้อยใจแฟนน้อยใจเพื่อนนะคะมีดวงชุมนุมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงด้วยในช่วงสัปดาห์นี้ เด็กๆเนี่ยได้ตามความขยันนะถ้าตัวเองตั้งใจดีขยันจะมีคนที่ห้อมล้อมให้ความเข้าใจแต่บางทีอาจจะเจอไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก็จะมีฟิลที่เราอาจจะไปหมั่นไส้เขาได้ด้วยเหมือนกันถ้าพ่อแม่มีลูกเยอะนี่อาจจะน้อยอกน้อยใจกันบ้างเนาะเออนะคะโตตามวัยดีนะในนี้มันบอกว่าก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่แล้วกันจะรักสวยจะรักงามอยากจะได้ของเล่นอยากจะได้นู่นได้นี่มากเป็นพิเศษนะคะสัปดาห์นี้คนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยคุณปู่คุณย่าจะ happy ครอบครัวสุขสันต์มีความสุขแล้วบางทีจะมี feel หลงหลงลืมลืมลืมหรือตัวคุณจะรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะเออนะคะอันนี้ดีจ้ะ นะคะอ่ะมาดูเรื่องประตูงานประตูงานหนึ่ง สอง สามถือว่าเปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประตูงานนะคะประตูเงินเปิดกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง สองประตูเงินเปิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูรักเปิดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดมากกว่าเสียเนาะเออเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้พี่หวานก็มองว่าหลายๆเรื่องยังดีอยู่แต่ระวังเรื่องเงินเรื่องทองสักนิดหนึ่งขยันให้มากใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นหรือต้องหาเพิ่มแล้วแหละนะคะนะสัปดาห์นี้สีเสริมดวง เอาไพ่ราชาโชคกับราราชินีโชคไปเนาะ นะคะไพ่สองใบนี้มาเนี่ยเปอร์เซ็นต์โชคนี่ก็ถือว่าลุ้นเหมือนกันเนาะจะโชคจากอันไหนก็แล้วแต่โทนสีชมพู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 แดงนะคะ นะชมพูแดงแซมเขียวไปด้วยก็ได้การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ดูแลคนแก่ดูแลคนป่วยไหมถ้าดูแลก็ดูแลเขาให้ดีนะคะหรือถ้าฝันแปลกๆฝันไม่ดีก็ไปแบ่งบุญทำบุญให้เขาหรือทำบุญกับ เอ่อศพไร้ญาติผ้าห่อศพลงศพได้ใครจะไปถือศีลวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิที่บ้านทุกทุกวันวันละห้านาทีสิบนาทีเนี่ยในสัปดาห์นี้ได้นี่ก็ดีเลิศถือว่าเป็นการเสริมดวงคุณในช่วงนี้เนาะนะคะเลขหนึ่งเจ็ดเจ้าชะตามีโชคนะหนึ่งเจ็ดสองจ้ะสื่อมาจากการเดินทางเลขแดนไกลหรือเลขรถ นะจ๊ะขอ